สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Everest และ Everest คันที่ผมนำมารีวิววันนี้เป็น Everest รุ่น Titanium Plus Bi-Turbo ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,874,000 บาท รถยนต์คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร และยังจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดครับ ส่วนเกียร์ของคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ไฟฟ้าหรือที่เรียกว่าเกียร์ e-shifter ครับ รายละเอียดต่างๆของรถคันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ Everest รุ่น Titanium Plus เขาจะมาพร้อมกับไฟหน้านะครับ ที่เป็นไฟ Matrix LED ไฟเป็นไฟ LED รูปทรง C-cam นะครับ ไฟตัวนี้จะมีความอัจฉริยะปรับสูงต่ำได้แบบอัตโนมัติครับ ด้านหน้านะครับเขาจะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นแบบโครเมียมเสริมความหรูหราให้กับด้านหน้า ตัวกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ทำให้ด้านหน้าดูดุดันมากยิ่งขึ้น ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยของโครเมียมเนี่ยเขาจะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้ง ตัวรังผึ้งตัวนี้นะครับจะทำมาเป็นแบบสีเทาทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้นครับ ตรงไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นไฟ LED ให้ลำแสงสีขาวครับกรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบโครเมียมให้ด้วยเช่นเดียวกัน ด้านหน้ากันชนจะตัดด้วยขอบสีเงินนะครับทำให้ด้านหน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้น รวมถึงจะมีห่วงลากนะครับ ด้านหน้าให้ 2 จุดห่วงลากตัวนี้สามารถใช้งานลากได้จริงพอยึดกับแคสซีรถนะครับ ตัว Everest รุ่น Titanium Plus จะมาพร้อมกับเรดาร์ด้านหน้า กล้องด้านบนกระจกครับ ตัวนี้จะมีระบบเบรกให้อัตโนมัติ รวมถึงจะมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go แล้วนะครับ Stop and Go นี่ก็คือถึงจุดหยุดนิ่งเลย คิ้วล้อด้านข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถสำหรับตัว Everest ครับ คันนี้ทำการโหลดนะครับ ชุดโหลดจะเป็นของ Profender ครับ โหลดกำลังสวยเลยนะครับ ตัวนี้โช้คอัพนะครับ ปรับระดับได้ แล้วก็คันนี้นะฮะ เปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่มาเป็น TE 37นะครับ ล้อแม็กแบบสีทอง ดูเป็นแบบ American style นะครับ ตัวล้อแม็กก็จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายลาย รวมถึงนะครับคันนี้นะครับใช้ยางของโตโยซีรีส์ยางอยู่ 265 50 R20 นะครับ ล้อและยางก็จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบนะครับ Everest รุ่น Titanium Plus จะมาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อเป็นดิสเบรกที่มีขนาดใหญ่ อันนี้นะครับดิสเบรกนะครับตัวนี้นะฮะจะทำการระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกนะครับ เป็นหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้า พอจับคู่กับ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go แล้ว การเบรกของเขาเนี่ยจะเบรกได้เนียน เบรกได้ดีครับ ในส่วนต่างๆนะครับที่เป็นตัดด้วยโครเมียมเนี่ยนะฮะลูกค้าก็ยังคงให้แบบเดิมเอาไว้นะครับ เพื่อเพิ่มความหรูหรา คิ้วขอบกระจกก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับสำหรับรุ่น Titanium Plus ครับ ตัวนี้เป็นแบบ Smart Entry เพียงเราพกกุญแจและสอดมือเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการปลดล็อกรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อครับ เอเวอเรสต์รุ่น Titanium Plus เนี่ยนะฮะเขาจะมาพร้อมกับภายในสีดำดูดุดันเลยนะครับ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้ 8 ทิศทางพร้อมระบบปรับดุลหลัง คันนี้นะครับจะติดฟิล์ม 3 บานหน้าแบบ 40 แล้วก็รอบคันเป็น 80 ตัว Everest รุ่น Titanium Plus จะมาพร้อมกับ Panoramic Moonroof ที่ยาวไปถึงแถว 2 ครับ ภายในนะครับดูดุดันสวยงามเลยนะครับ กระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องต่อ USB ด้านหลังของกระจกมองหลัง หน้าจอกลางเป็นหน้าจอนะครับขนาด 12 นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สายรวมถึงสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้แอปพลิเคชัน Ford Pass เนี่ยเราสามารถดูพิกัดรถได้สั่งสตาร์ทรถ เช็คน้ำมันเครื่องหรือเช็คศูนย์บริการได้นะครับแอร์เป็นแอร์อิสระแบบปรับแยกซ้ายขวาครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ e-shifter นะครับเกียร์ไฟฟ้าครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ก็จะมีโหมดการขับขี่ให้ท่านเลือกหลายโหมดเลย เบรกมือเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ มีระบบช่วยจอดให้ด้วยนะครับสำหรับเกียร์ไฟฟ้าหรือเกียร์ e-shifter พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับหน่วงตามความเร็วของรถยนต์ รวมถึงพวงมาลัยปรับได้ 4 ระดับนะครับ สูงต่ำและเข้าออกจะปรับได้กับทุกสรีระ พวงมาลัยนะครับ ทั้งสองฝั่งที่เราจับเนี่ยจะมีปุ่ม multifunction ด้านซ้ายควบคุมเกี่ยวกับรถนะครับ เป็น Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go มี Lane Centering Lane Keeping รวมถึงนะครับตัวนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้ ส่วนด้านขวานะครับ เป็นการควบคุมทางด้านหน้าจอและด้านหน้าจอด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นหน้าปัดขนาด 12 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโหมดการขับขี่นะฮะ ตัวนี้พวงมาลัยอาจจะบังนิดนึงนะครับ โหมดการขับขี่นะครับที่มีให้ท่านเลือกนะฮะมีโหมดปกตินะครับ ให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับ โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนล่อง แล้วก็โหมดทรายนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนเป็นโหมดทรายแล้วเนี่ยเขาก็จะปรับเป็นแบบระบบขับสี่ให้แบบอัตโนมัติเลย ภายในนะครับมีไฟ ambient light ด้วยนะครับ เป็นแบบแสงสีฟ้าครับมาต่อที่ภายนอกรถกันครับ ภายนอกรถเนี่ยไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะฮะ จะเปลี่ยนล้อแม็กกับทำการโหลดแค่นี้ก็ดูหล่อแล้วก็ลงตัว และคันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็นไฟ LED แบบ signature นะครับ ไฟท้ายแบบนี้จะมีนะครับในรุ่น SPORT ขึ้นไปครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ พร้อมระบบ kick sensor ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู มีกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็มีตัวนี้มีระบบเบรกให้อัตโนมัตินะครับสำหรับด้านหลังด้วยนะครับ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วขับรถออกจากช่องจอดนะครับ นี่ระบบไฟฟ้านะครับ พร้อมโช้คที่มีขนาดใหญ่ครับ เบาะด้านหลังแถว 3 เป็นเบาะไฟฟ้าครับ ข้อมูลรายละเอียดเนี่ยเพิ่มเติมยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามหรือ add ไลน์มาก็ได้ครับ ด้านท้ายจะมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะครับ พร้อมด้านข้างอีก 2 จุดครับ คันนี้หล่อลงตัวจริง ๆ นะฮะ และหากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ EVEREST ไว้เพื่อใช้งานอยู่ หรือ ฟอร์ดรุ่นใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหน สามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ ยังไงนะครับ คลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวข้อเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ